กินแล้วกู
สีขาวมีสีขาวอีกอันนึง อ่ะ สดว่ะ
เชื่อป่ะว่าปลาหมึกกัดลงไป ด้วยเนื้อของมันนะมันยังเหมือนอุ้มน้ำทะเลญี่ปุ่นมาอยู่ในนั้นด้วยอ่ะ
ชาวล็อกชาวล็อก
ไม่ใช่หรอกเผ็ด
วาซาบิ วาซาบิ
เฮ้ยปลาหมึกแม่งเหมือนอมน้ำทะเลไว้เลยป่ะ มึงรู้สึกถึงความเค็มป่ะ
เฮี้ยอยู่นั่นนะ
เรื่องจริงมันยังมีกลิ่นแบบความทะเลทะเลซึ่งดีมึงรู้เปล่าร้านอาหารทะเลที่ดังๆอ่ะ เขาเวลาเขาไปเอาปลาสดๆมาปลาดิบๆมาหรือปลาหมึกมา
ยังรักษาในน้ำเกลือใช่ไหม น้ำทะเล
รักษาน้ำทะเลนั้นเลยเว้ยเขาไม่ให้แบบมันสูญเสียความแบบ
ความสดนั้นอยู่อืมอืม
กลิ่นอายทะเลเลย ซึ่งอันเนี้ยแบบกลิ่นอายทะเลแบบญี่ปุ่นนะที่กูเคยไปสัมผัสมาเมื่อก่อนนะ ยังอยู่คงอยู่ในจมูก
หนูโตมาที่ไหนนะลูกโตมาจากไหนนะ
ฮะ สละ
อ๋อเป็นเมืองหนึ่งในญี่ปุ่น